เผยเหตุผลทั้งน้ำตา ก้อย-นัตตี้-ดรีมเปิดใจทั้งน้ำตาประกาศเลิกทำรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะหลังร่วมสร้างสรรค์ทำมากว่า 3 ปี ทำเอาแฟนคลับต่างใจหายเลยทีเดียว หลังสามสาวยูทูบเบอร์คนดังนำโดยก้อยอรัชพร นัตตี้ณัฐมนและดรีมอภิชยาได้ประกาศยุติทำรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะหลังร่วมสร้างสรรค์กันมากว่า 3 ปีด้วยกัน ซึ่งสามสาวพูดไปน้ำตาซึม พร้อมกับเผยเหตุผลกับการเลิกทำรายการ โดยก้อย-นัตตี้-ดรีมได้เปิดใจถึงสาเหตุของการเลิกทำรายการว่า พวกเราทั้ง3คนมีเรื่องจะบอกว่าภายในปีนี้พวกเราจะยุติทำรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ น้ำตาซึม นอกจากนี้ก้อย-นัตตี้-ดรีมบอกถึงสาเหตุว่าทำไมถึงเลิกทำ ต้องบอกว่ารายการนี้เป็นรายการสร้างพวกเราจริงๆ ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ และรายการนี้ครบรอบ 3 ปีแล้ว รายการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงเวลาที่เราอยากจะออกจาก safe zone แล้วบวกกับนัตตี้กำลังจะแต่งงานแล้วด้วย พวกเราก็รู้สึกว่าพอถึงจุดหนึ่งของชีวิต พวกเราจะมาทำตัวน่ารักกับผู้ชายไปตลอดไม่ได้ หัวเราะ เราก้าวออกจาก safe zone ของเราเพื่อที่จะก้าวไปอีก step ของชีวิต เราก็รู้สึกว่า timing นี้เป็นช่วงที่ดีที่สุดขอบคุณรายการนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support พวกเรา อย่างที่ทุกคนพูดว่าเรามีวันนี้ได้ เพราะรายการนี้เราอยากจะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนที่มาออกรายการรวมถึงคนดูทุกคนด้วย เรากำลังจะเลิกทำภายในปีนี้ที่ต้องรีบมาบอกเพราะว่าพวกเรา3คนกำลังจะจัดก้อย-นัตตี้-ดรีม fan meet คอนเสิร์ตฉลองด้วย เราจะก้าวไปสู่อีก step หนึ่ง ซึ่งเราตั้งใจทำขึ้นเพื่อที่จะบอกลารายการเป็นการเฉลิมฉลองเส้นทางที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปอีกยาวๆไปด้วยกัน เราจะไม่หยุดแค่นี้เราจะไปต่อด้วยกันค่ะ